สี่ ยุทธศาสตร์สร้างสิ่งแวดล้อมใน อี อี ซี กลยุทธ์การเติบโตแบบสมดุลและยั่งยืน การขับเคลื่อนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ สาม จังหวัดทางตะวันออกได้แก่ระยอง ชลบุรี และจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งมีทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหลากหลาย รวมทั้งเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ดึงดูดการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่และประเทศ รวมทั้งพื้นที่ อี อี ซี ยังเป็นฐานการผลิตอุตสาหกรรมเป็นหลัก สร้างเม็ดเงินการลงทุนที่ช่วยการเติบโตของเศรษฐกิจต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามการพัฒนาต่างๆจำเป็นต้องควบคู่ไปกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดี ซึ่งเป็นความท้าทายของการพัฒนา อี อี ซี ให้อยู่เคียงข้างกับพื้นที่และชุมชนอย่างยั่งยืน เข้าตำราการลงทุนต้องมี สิ่งแวดล้อมที่ดีต้องมา สำหรับแผนสิ่งแวดล้อมใน อี อี ซี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สั่งให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดทำแผนสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดความมั่นใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ อี อี ซี โดยที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้ทราบหลักการร่างแผนสิ่งแวดล้อมใน อี อี ซี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมติของคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกครั้งที่สอง ในปี หกสองในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านไปแล้ว ซึ่งแผนสิ่งแวดล้อมฉบับนี้ถือเป็นกรอบแนวทางบริหารจัดการ ที่เน้นจัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน เตรียมความพร้อมให้รู้เท่าทันการจัดการสิ่งแวดล้อม รักษาทรัพยากรธรรมชาติในอนาคตสำหรับ อี อี ซี แนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ อี อี ซี จะมี สี่ ยุทธศาสตร์สำคัญ ได้แก่ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้ความสำคัญกับการลดมลพิษ เน้นบำบัดกำจัดของเสีย ควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิด โดยเร่งกำจัดขยะมูลฝอย ที่ตกค้างสะสมในสถานที่กำจัดในพื้นที่ ป้องกันลดความเสี่ยงจากอุบัติภัยสารเคมี พัฒนาระบบประกันความเสี่ยงของโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อเยียวยาให้ผู้ได้รับผลกระทบ รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการประเมินผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมใน อี อี ซี ยุทธศาสตร์ที่สอง ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมเมืองและชุมชนน่าอยู่ ส่งเสริมการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตป่าในเมือง เพิ่มพื้นที่ดูดซับมลพิษทางอากาศ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สนับสนุนพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City และเมืองการบินภาคตะวันออก ในรูปแบบที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งวางผังใช้ประโยชน์ที่ดินและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเมืองให้รองรับกับคนทุกกลุ่ม ยุทธศาสตร์ที่สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการผลิตบริการและบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมมาตรการทางเศรษฐศาสตร์เพื่อความรับผิดชอบต่อสังคม สนับสนุนเครือข่าย ชุมชนจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหมู่บ้าน อาสาสมัครพิทักษ์ทะเล เป็นต้น รวมทั้งเปิดโอกาสการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่วนยุทธศาสตร์ที่ สี่ การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเร่งฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำ ลำธารทรัพยากรดิน และความหลากหลายทางชีวภาพ บริหารจัดการน้ำ เพื่อสร้างความมั่งคั่งน้ำ ภาคการผลิต และส่งเสริมเพิ่มพื้นที่ป่าต้นน้ำให้เกิดความสมดุลต่อระบบนิเวศ และลดการรุกล้ำพื้นที่เกษตรกรรมลง ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบในแต่ละจังหวัด โดยทั้งสี่ยุทธศาสตร์ดังกล่าวมีโครงการที่ต้องเร่งดำเนินการรวมทั้งสิ้น สิบสี่ โครงการ แบ่งเป็นกลุ่มโครงการเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน เน้นจัดการมลพิษที่เกิดขึ้นและสะสมอยู่ในพื้นที่ โดยเน้นจัดหาและเพิ่มประสิทธิภาพระบบให้มีศักยภาพมากขึ้น มีทั้งสิ้น แปด โครงการ อย่างเช่นโครงการก่อสร้างระบบกำจัดขยะมูลฝอย คลัสเตอร์ สอง จังหวัดชลบุรี ในพื้นที่อำเภอบางละมุงและอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี งบประมาณ สามพัน ล้านบาทเป็นโครงการร่วมลงทุนเอกชนหรือ พี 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 โครงการก่อสร้างระบบกำจัดขยะมูลฝอยเกาะล้านจังหวัดชลบุรี งบประมาณ สองร้อย ล้านบาท เป็นการลงทุนจากเอกชน โครงการก่อสร้างระบบรวบรวมและบำบัดน้ำเสียอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง งบประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทเป็นต้น กลุ่มเตรียมการเพื่อรองรับสถานการณ์คุณภาพสิ่งแวดล้อมและฟื้นคืนทรัพยากรธรรมชาติในอนาคต มี หก โครงการอาทิโครงการยกระดับมาตรฐานการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติ เขาแหลมย่า หมู่เกาะเสม็ด เขาชะเมา เขาวง จังหวัดระยอง งบประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท โครงการเสริมสร้างการท่องเที่ยวทางทะเลเชิงอนุรักษ์อย่างเป็นระบบและยั่งยืน เพื่อรองรับการพัฒนา อี อี ซี พื้นที่ชายฝั่งทะเล อำเภอแกลง อำเภอเมือง และอำเภอบ้านฉาง งบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท โครงการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในพื้นที่ อี อี ซี จังหวัดชลบุรีและฉะเชิงเทรา งบประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าแปด ล้านบาท นางสาวพจนี อัธโรจน์พิญโย รองเลขาธิการสายงานนโยบาย และแผนสำนักงานคณะกรรมการนโยบาย เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ ซึ่งร่วมกำกับดูแลงานด้านสิ่งแวดล้อมบอกว่า อี อี ซี ได้ร่วมกับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขับเคลื่อนแผนดังกล่าวให้เกิดเป็นรูปธรรม ภายใต้ยุทธศาสตร์และมาตรการเพื่อขอสนับสนุนงบประมาณจากงบประมาณแผ่นดิน งบกลาง งบบูรณาการ อี อี ซี การร่วมลงทุนของภาคเอกชนและแหล่งเงินทุนต่างๆ พร้อมจะสร้างระบบขับเคลื่อนตามแผนให้มีประสิทธิภาพ สร้างกลไกในการติดตามประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าของผลดำเนินการให้สาธารณชนทราบเป็นระยะระยะ โดยขณะนี้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยู่ระหว่างการติดตามความก้าวหน้า และประเมินผลการทำแผนสิ่งแวดล้อมในระยะที่สองที่ได้รับงบบูรณาการ อี อี ซี ประมาณ เจ็ด ล้านบาทดำเนินการ เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายของแผนสิ่งแวดล้อมเกิดการจัดการที่ดีใน อี อี ซี ประชาชนได้รับการยกระดับคุณภาพชีวิต และอยู่ในสิ่งแวดล้อมเมืองที่ได้มาตรฐานสากลทรัพยากรธรรมชาติได้รับการอนุรักษ์ฟื้นฟู และใช้ประโยชน์อย่างสมดุลเป็นธรรม ให้การพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี เคียงคู่ไปกับความต้องการของชุมชน เพื่อชุมชนอย่างแท้จริง สืบจากข่าวรายงาน